ร้อน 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 ร้อนจริงๆเลยวันนี้
นั่นสิครับ พอถึงหน้าร้อนทีไร แทบจะแห้งตายทุกที เหมือนน้ำจะหายไปหมดตัวเลย
งั้นไปหาอะไรเย็นๆกินกันไหม
ดร.ซิกคะ ช่วยสรุปฟิสิกส์เรื่องความร้อนให้หนูหน่อยค่ะ คือสัปดาห์หน้าหนูมีสอบน่ะค่ะ
ก็ได้ ก็ได้ ฉันกำลังจะไปห้างสรรพสินค้าพอดีเลย ว่าจะไปหาอะไรเย็นๆกินนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
งั้นตามมา ความร้อนเป็นพลังงานรูปหนึ่ง ซึ่งสามารถถ่ายโอนจากแหล่งที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังแหล่งที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าได้ ซึ่งพลังงานความร้อนนี้อาจแปลงมาจากพลังงานรูปอื่นได้ หรือแปลงไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นก็ได้เช่นกัน เช่น พลังงานแสงเป็นความร้อน ตัวอย่าง แสงดวงอาทิตย์ทำให้เราร้อน หรือเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล ส่วนหน่วยของพลังงานความร้อนนั้นมีหลากหลายระบบ ซึ่งเราจะสรุปหน่วยของพลังงานความร้อนได้ดังนี้ พลังงานความร้อน 1 แคลอรี่ เท่ากับ 4.186 จูล พลังงานความร้อน 1 BTU เท่ากับ 252 แคลอรี่ หรือเท่ากับ 1,055 จูล และการที่เราจะบอกว่าวัตถุนั้นร้อนมากหรือน้อยเพียงไร เราก็จะสามารถบอกได้ด้วยอุณหภูมิ และสเกลของอุณหภูมิ ก็มีดังนี้ สเกลองศาเซลเซียส สัญลักษณ์ องศาซี สเกลนี้จะมีจุดเยือกแข็งของน้ำที่มีอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส และมีจุดเดือดของน้ำที่ 100 องศาเซลเซียส สเกลองศาฟาเรนไฮต์ สัญลักษณ์ องศา F สเกลนี้จะมีความสัมพันธ์กับสเกลองศาเซลเซียสดังสมการ F เท่ากับ 9C ส่วน 5 บวก 32 สเกลเคลวิน สัญลักษณ์ K ซึ่งสเกลนี้จะมีความสัมพันธ์กับสเกลองศาเซลเซียสดังสมการ K เท่ากับ C บวก 273.16 ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วัดอุณหภูมิเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ ดังภาพ ส่วนความร้อนที่ทำให้สารอุณหภูมิสูงขึ้น 1 หน่วย จะเรียกว่า ความจุความร้อน แทนด้วยสัญลักษณ์ C มีความสัมพันธ์กับปริมาณความร้อน Q และอุณหภูมิ T ดังสมการ C เท่ากับเดลต้า Q ส่วนเดลต้า T ส่วนความจุความร้อนสำหรับมวล1หน่วย จะเรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะ แทนด้วยสัญลักษณ์ C มีความสัมพันธ์ดังสมการ C เท่ากับ1ส่วน m คูณเดลต้า Q ส่วนเดลต้า T หรือ C เท่ากับ C หาร m หรืออาจเขียนใหม่ได้เป็นเดลต้า Q เท่ากับ mc เดลต้า T ซึ่งสมการนี้จะใช้ได้ในการเพิ่มอุณหภูมิของสารโดยไม่ทำการเปลี่ยนสถานะเท่านั้น สสารนั้นจะคงอยู่ในสถานะ 3 แบบด้วยกัน ได้แก่ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส โดยของแข็งจะมีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมีค่ามาก ทำให้โมเลกุลอยู่ใกล้กัน และเมื่อมีแรงมากระทำรูปร่างของของแข็งก็จะไม่เปลี่ยนแปลงมาก ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหิน ท่อนเหล็ก ไม้ น้ำแข็ง เป็นต้น ของเหลวจะมีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมีค่าน้อย โมเลกุลจึงเคลื่อนที่ไปมาได้บ้าง ทำให้รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ เช่น น้ำ น้ำมัน ปรอท เป็นต้น ส่วนแก๊สนั้นจะมีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมีค่าน้อยมาก จนโมเลกุลของแก๊สอยู่ห่างกันมาก เคลื่อนที่สเปะสปะ ฟุ้งกระจายอยู่เต็มภาชนะที่บรรจุ เช่น อากาศ ไอน้ำ เป็นต้น อย่างที่บอกไปแล้วว่า สมการเดลต้า Q เท่ากับ mc เดลต้า T จะใช้เมื่อสถานะของสสารไม่เปลี่ยน ดังนั้นเมื่อสสารมีการเปลี่ยนสถานะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็งละลายเป็นน้ำ หรือน้ำเดือดจนระเหยเป็นไอน้ำ เป็นต้น เราจะหาความร้อนของการเปลี่ยนสถานะได้จากสมการ Q เท่ากับ mL เมื่อ Q คือปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะ M คือมวลของสสาร L คือความร้อนแฝงจำเพาะ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปตามสถานะที่สสารเปลี่ยนแปลง และชนิดของสสาร วิธีที่พลังงานความร้อนนั้นสามารถถ่ายโอนไปยังแหล่งอื่นได้ มีด้วยกัน 3 วิธี ได้แก่ การนำความร้อน การพาความร้อน และการแผ่รังสี การนำความร้อนเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนผ่านตัวนำความร้อน ซึ่งโดยมากจะเป็นของแข็ง การพาความร้อนเป็นการถ่ายโอนพลังงาน โดยอาศัยการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสาร โดยมากจะเป็นของเหลวหรือแก๊ส การแผ่รังสีเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนโดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง เช่น โลกได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งต้องผ่านอวกาศที่ไม่มีตัวกลางเป็นต้น อย่างที่บอกไปแล้วว่า สสารที่มีสถานะของแก๊สนั้น จะมีโมเลกุลเคลื่อนที่อิสระและฟุ้งกระจายเต็มภาชนะ จากการทดลองทำให้เราสามารถแยกแยะโมเลกุลของแก๊สได้เป็น 3 ชนิด ได้แก่ แก๊สอะตอมเดี่ยว โดยหนึ่งโมเลกุลของแก๊สชนิดนี้จะประกอบไปด้วยอะตอมเพียงอะตอมเดียว เช่น แก๊สฮีเลียม แก๊สนีออน เป็นต้น แก๊สอะตอมคู่ คือแก๊สที่มีสองอะตอมในหนึ่งโมเลกุลของแก๊ส เช่น แก๊สไฮโดรเจน แก๊สไนโตรเจน เป็นต้น แก๊สหลายอะตอม โดยโมเลกุลของแก๊สชนิดนี้จะมีอะตอมตั้งแต่ 3 อะตอมขึ้นไป เช่น แก๊สโอโซน แก๊สแอมโมเนีย เป็นต้น เลขมวลอะตอมของคาร์บอน 12 จะเรียกว่าเลขอโวกาโดร แทนด้วยสัญลักษณ์ Na มีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมลยกกำลังลบ 1 ความสัมพันธ์ต่างๆของแก๊สนั้นจะเรียกว่ากฎของแก๊ส จะถูกอธิบายด้วยกฎของบอยล์และกฎของชาร์ลส์ ใจความสำคัญของกฎของบอยล์จะมีดังนี้ โรเบิร์ต บอยล์พบว่าสำหรับแก๊สในภาชนะปิด ถ้าอุณหภูมิของแก๊สคงตัว ปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดันของแก๊ส ซึ่งเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ V แปรผันตาม 1 ส่วน P เมื่อ T คงตัว หรือ PV เท่ากับค่าคงตัว เมื่อเราสร้างกราฟระหว่างความดันและส่วนกลับของปริมาตร 1 ส่วน V จะได้ออกมาเป็นกราฟเส้นตรงดังภาพ ส่วนใจความสำคัญของกฎของชาร์ลส์มีดังนี้ โดยพบว่าแก๊สในภาชนะปิด ถ้าความดันคงตัว ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวินของแก๊ส หรือเขียนแทนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ V แปรผันตาม T เมื่อ P คงตัว หรือ V ส่วน T เท่ากับค่าคงตัว และเมื่อลองทำการสร้างกราฟความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิองศาเซลเซียส ก็จะได้ออกมาดังภาพ เมื่อทำการรวมกฎของบอยล์และชาร์ลส์ เราก็จะได้กฎของแก๊สดังสมการ V แปรผันตาม T ส่วน P หรือ PV ส่วน T เท่ากับค่าคงตัว และสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสภาวะสมดุลของแก๊สในสถานะ 1 และ 2 คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 โดยสมการนี้จะใช้ได้ดีเมื่อความดัน P ไม่สูงจนเกินไป และอุณหภูมิ T ไม่ต่ำจนเกินไป และแก๊สหลายๆชนิดจะพบว่าค่าคงตัวในสมการกฎของแก๊สจะแปรผันตามจำนวนโมลของแก๊ส ซึ่งแสดงได้ด้วยสมการ PV ส่วน T แปรผันตาม N หรือ PV ส่วน T เท่ากับ nR เมื่อ R คือค่าคงตัวของแก๊ส มีค่าเท่ากับ 8.31 จูลส่วนโมลคูณเคลวิน ดังนั้นจะได้เป็นสมการ PV เท่ากับ nRT ซึ่งเราเรียกสมการนี้ว่ากฎของแก๊สอุดมคติ และเราเขียนกฎของแก๊สอุดมคติเป็นสมการได้อีกรูปแบบหนึ่ง คือ PV เท่ากับ NKBT เมื่อ KB คือค่าคงตัวของโบลมันส์มีค่าเท่ากับ R ส่วน NA และการเคลื่อนที่ของอนุภาคของแก๊สที่เคลื่อนที่โดยอิสระและมีทิศทางแบบสุ่ม จะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบบราวน์ ซึ่งเกิดจากการที่อนุภาคถูกโมเลกุลของอากาศชนในทุกทิศทาง เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์จึงกำหนดสมมติฐานหรือแบบจำลองแก๊สอุดมคติขึ้นดังนี้ 1. แก๊สประกอบด้วยโมเลกุลจำนวนมาก ทุกโมเลกุลมีขนาดเท่ากัน มีความยืดหยุ่นสูง ดังนั้นโมเลกุลเหล่านี้จะชนผนังและเป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ 2. ถือว่าปริมาตรรวมของโมเลกุลทุกตัวน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาตรของแก๊สทั้งภาชนะ จึงสามารถตัดปริมาตรของโมเลกุลทิ้งไปได้ 3. ไม่มีแรงใดๆกระทำต่อโมเลกุล ไม่ว่าจะเป็นแรงผลักหรือแรงดูด หรือแม้กระทั่งแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อโมเลกุลด้วย 4. การเคลื่อนที่ของโมเลกุลเป็นแบบสุ่ม ซึ่งหมายถึงว่าโมเลกุลสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกทุกทิศทาง และเนื่องจากแก๊สมีโมเลกุลจำนวนมาก ดังนั้นจึงต้องพิจารณาค่าเฉลี่ยของพฤติกรรมของโมเลกุล จึงกำหนดปริมาณเป็นรูปลูกบาศก์ขนาด L คูณ L คูณ L ดังภาพ ซึ่งภายในบรรจุโมเลกุลของแก๊สทั้งหมด n ตัว เลือกให้แกน x แกน y และแกน z ขนานกับขอบภาชนะ พิจารณาในแนวแกน x โมเมนตัมก่อนชนคือบวก mvx และเมื่อโมเลกุลเคลื่อนที่ชนผนังจากกระดอนกลับ โมเมนตัมหลังชนก็จะเป็นลบ mvx ดังนั้นการชนแต่ละครั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม เป็นลบ mvx ลบ กับบวก mvx เท่ากับลบ 2mvx จากสมการการดล F เดลต้า T เท่ากับเดลต้า P ทำให้เราหาแรงดลที่ผนังด้านขวาได้รับดังสมการ F เท่ากับ 2mvx ส่วนเดลต้า T ดังนั้นเวลาเดลต้า T เท่ากับ 2L ส่วน Vx เมื่อแทนค่าในสมการของแรงดลที่ผนังด้านขวารับ ก็จะได้เป็น F เท่ากับ 2mvx กำลังสองส่วน L เนื่องจากมีโมเลกุลจำนวนมากและการชนถี่มาก แรงดลที่ผนังได้รับจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ได้ว่า F เท่ากับซิกมา mvxi กำลังสองส่วน L โดย i เท่ากับ 1 ถึง n ดังนั้นความดันที่ผนังด้านขวาก็จะเป็น Px เท่ากับ F ส่วน A เท่ากับซิกมา mvxi กำลังสองส่วน L โดย i เท่ากับ1ถึง n ทั้งหมดหารด้วย L กำลังสองเท่ากับซิกมา mvxi กำลังสองส่วน v โดย i เท่ากับ1ถึง n ในทำนองเดียวกัน py เท่ากับ F ส่วน A เท่ากับซิกมา mvyi กำลังสองส่วน L โดย i เท่ากับ1ถึง n ทั้งหมดหารด้วย L กำลังสองเท่ากับซิกมา mvyi กำลังสองส่วน v โดย i เท่ากับ1ถึง n และ pz เท่ากับ F ส่วน A เท่ากับซิกมา mvzi กำลังสองส่วน L โดย i เท่ากับ1ถึง n ทั้งหมดหารด้วย L กำลังสองเท่ากับซิกมา mvzi กำลังสองส่วน v โดย i เท่ากับ1ถึง n ค่าความดันนี้เป็นค่าความดันของแก๊สที่บรรจุในภาชนะเดียวกัน ดังนั้นความดันทั้ง3ก็จะเท่ากัน px เท่ากับ py เท่ากับ pz หรือความเร็วทั้ง3แกนนั้นก็จะเท่ากัน vx กำลังสองเท่ากับ vy กำลังสองเท่ากับ vz กำลังสอง เมื่อจัดสมการในเทอมของอัตราเร็วโมเลกุลจะได้ v กำลังสองเท่ากับ vx กำลังสองบวก vy กำลังสองบวก vz กำลังสอง หรือ v กำลังสองเท่ากับ 3vx กำลังสองเท่ากับ 3vy กำลังสองเท่ากับ 3vz กำลังสอง ดังนั้นความดันจะได้เป็น px เท่ากับ py เท่ากับ pz เท่ากับ1ส่วน3ซิกมา mvi กำลังสองส่วน v โดย i เท่ากับ1ถึง n ถ้าใช้ความเร็วเฉลี่ยจะได้เป็น p เท่ากับ1ส่วน3คูณ m ส่วน v คูณ nv บาร์กำลังสอง หรือ pv เท่ากับ1ส่วน3คูณ mnv บาร์กำลังสอง และพลังงานจลน์เฉลี่ยในกล่องคือ PV เท่ากับ2ส่วน3คูณ n คูณ1ส่วน2คูณ mv บาร์กำลังสอง ek เท่ากับ3ส่วน2คูณ pv ส่วน n หรือ pv เท่ากับ nkbt ส่วนพลังงานจลน์คือ ek เท่ากับ3ส่วน2คูณ kbt เมื่อ kb คือค่าคงตัวของโบมัน และพลังงานของระบบก็คือ พลังงานของโมเลกุลของแก๊สในระบบนั้น ซึ่งแก๊สอุดมคตินั้นจะมีพลังงานของระบบคือ ek เท่ากับ3ส่วน2คูณ nkbt เมื่อระบบมีโมเลกุล n ตัว ต่อมาเรามาดูการถ่ายโอนความร้อนของวัตถุกันบ้าง อย่างที่ทราบไปแล้วว่าพลังงานความร้อนนั้นสามารถถ่ายโอนได้ โดยจะถ่ายโอนจากแหล่งที่มีอุณหภูมิสูงไปยังแหล่งที่มีอุณหภูมิต่ำ ซึ่งการถ่ายโอนพลังงานความร้อนนี้จะถ่ายโอนจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ไม่ใช่ความแตกต่างของพลังงานภายใน และจะถ่ายโอนไปเรื่อยๆจนกว่าอุณหภูมิทั้งสองแหล่งเท่ากัน เรียกว่าวัตถุทั้งสองอยู่ในสภาพสมดุลทางความร้อน ซึ่งจะตรงกับกฎข้อ0ของอุณหพลศาสตร์
แล้วมีข้ออื่นอีกไหมคะ
มีครับ กฎข้อที่1ของอุณหพลศาสตร์กล่าวว่าความร้อนที่ระบบได้รับเท่ากับพลังงานภายในของระบบ ที่เพิ่มขึ้นบวกกับงานที่ระบบได้กระทำต่อสิ่งแวดล้อม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎการอนุรักษ์พลังงาน Q เท่ากับ U2 ลบ U1 บวก W เมื่อ Q คือความร้อน U คือพลังงานภายใน W คืองานที่ระบบได้กระทำ ถ้าระบบมีการเปลี่ยนแปลงน้อยๆ อาจใช้เดลต้า Q แทน Q เดลต้า U แทน U2 ลบ U1 และเดลต้า W แทน W ได้ ก็จะได้สมการเป็นเดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า W และสามารถสรุปเครื่องหมายของ Q U และ W ที่ใช้ในสมการได้ดังนี้ และงานที่กระทำให้แก๊สหรือการกระทำโดยแก๊สนั้นมีค่าดังสมการ W เท่ากับ P เดลต้า V และทั้งนี้ก็คือใจความสำคัญของเนื้อหาเรื่องความร้อน จดทันไหม
ไม่ทันค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปหาอะไรเย็นๆกินกันก่อนละกัน กลับมาจะเซฟไฟล์สรุปที่อธิบายไว้เมื่อครู่ให้ เธอเลี้ยงนะ
ด็อกเตอร์คะ หนูเป็นผู้หญิงนะคะ สุภาพบุรุษต้องเลี้ยงสิคะ
ฉันถือคติ ชายหญิงเท่าเทียมกัน เลี้ยงซะดีๆ ข้าสอน
ก็ได้ค่ะ